สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube วอลเลย์บอลที่เคารพรักที่สุดทุกท่านนะครับผมก็วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์การแข่งขันวอลเลย์บอลดีๆนะครับเป็นวอลเลย์บอลสี่เส้าชื่อรายการว่าอยุธยา อินวิเตชั่นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นการแข่งขันของทีมหญิงนะครับลงแข่งขันในวันที่ ห้าถึงแปด กันยายนนะครับก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละนะครับที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเข้าชมฟรีนะครับไม่ต้องเก็บค่าบัตรผ่านประตูนะครับเป็นการจัดการแข่งขันของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้ หน่วยงานของ Sport Tourism อยุธยา สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ การแข่งขันเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทนะครับก็คือในประเภทเยาวชนแล้วก็ประเภททีม ชุดใหญ่หรือว่าทีมอาชีพนั่นเองนะครับการแข่งขันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ สี่ทีมที่เข้าร่วมนะครับไล่กันมาเลยตั้งแต่สุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีแล้วก็นครนนท์นะครับทั้งทีมเด็กแล้วก็ทีมอาชีพเลยนะครับในที่นี้ผมขออนุญาตพูดเฉพาะถึงทีมชุดใหญ่หรือว่าทีมอาชีพนะครับขออนุญาตไล่เรียงรายชื่อของแต่ละทีมให้ทุกคนได้ทราบกันนิดนึงนะครับไปดูสุพรีมก่อนนะครับสุพรีมชลบุรีเทคนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เลือกใช้งานทางโค้ชชัยวัฒน์แก้วสิรินะครับผู้เล่นก็จะมีสุพิชยาบุตรเหมนะครับณัฐมนต์เหลืองวัฒนาวิไลนะครับกติกาแก้วพินนะครับเป็นผู้เล่นคนใหม่ที่เข้ามาเสริมทีมหรือว่าน้องดาวนะครับกัญญารัตน์ขุนเมืองครับน้องโบ น้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลน้องเตยณัฐิมากุบแก้ว เมธีรวรรณแสงอบนะครับที่เหลือมีอุมารินแก้วกาหลงชนการฉิมทะเลธมนวันการใสนะครับวรัญญาศรีละอองวัชริยานวลแจ่มอาชิรยาพรกำใจบุญวราพรภูมิเจริญนครินทร์พรบุตรดาปิยวันพุทธรอดกาญจนานินนกและธนวันอรุณเมืองครับโดยที่มีธนดิตประสบเนตรครับ เป็นผู้จัดการทีมนะครับ ไปดูทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับว่ากันว่าเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับแชมป์ไทยลีกสองสมัยล่าสุดนะครับนำมาโดยหัวหน้าโค้ชครับโค้ชแชมป์สมชายดอนไพยอดนะครับบุคคลที่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่ดิษแต่มีหน้าตาคล้ายกันนั่นเองนะครับรายชื่อผู้เล่นมีศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ครับชลันทรตรงทิ พัทยาจงจันทร์นกยูงภาวนะวารุณีการรำกันทิมาเอกปัชชาจุรีรัตน์แซ่อึ้งสิริกรสิงห์สมณัฐพรสนิทกลางสิริมามานะกิจพัชราพรสิทธิศาสตร์อมรทิพย์ขุนทองวิรัญยุภาอินจันทร์ชิตพรกำลังมากออนอุมาสิทธิลักษณ์และซาเวียตาลือภูเขียวนะครับ ขณะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ครับก็จะมีทางโค้ชสกลจันแก้วนะครับทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับนั่นหมายความว่าโค้ชโทนี่ก็น่าจะติดภารกิจอยู่กับทางโรงเรียนนะครับและชื่อผู้เล่นมีทิคำพรช้างเขียวครับอภิญญาปฏิบัติทองครับพิมพ์ตะวันทองยศเสาวภาสู่สุขพัฒนาทิพย์แสงตระกูลแก้วกัลยากมุลทลาอังคณาเทรังสีหทัยรัตน์จารัตน์สุพัชชาคำตารักษา อนงพรพรมรัตน์สุทินาภาสังณัชนันโมรา ออนอนงสายศรีสุภัตตาแก้วปัญญา กันนิกาทีประโชติณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ชมพูนุชจิตสบายและเอมเมอร์พิมพ์คดครับ ขณะที่นครนนท์ครับลูกทีมของทางโค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงนะครับก็ถือว่าขุมกำลังหลักเนี่ยยังเป็นขุมกำลังดาวรุ่งนะครับชุดที่จะใช้สู้ศึกไทยลีกปีนี้อย่างแน่นอนนะครับนำมาโดยครับวรัตยากลางโสภาครับรัชดาชะอ้อนโฉม นันทิการธัญภูครับ ภัทรวดีคำนวณอัมพาสนสุรัตน์ กัญญรัตน์คำวงเนตรนภาบุญเกื้อจันทิมานรทัศน์วริศราศรีทาเลิศ สินีนาถโพเจริญ พิมมาดาเวียงคำ ทิพสุดาบัวหลายชนิสราเสือใหญ่และ วิสรุตาเสงนาครับนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นของทั้งสี่ทีมนะครับซึ่งเป็นทีมที่ทีมลีกที่เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะ เปิดไทยลีกในช่วงอีกประมาณหนึ่งเดือนเศษๆข้างหน้านี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันตามนี้ครับคุณผู้ชมครับ วันที่หกหรือว่าวันศุกร์เนี่ยทุกคู่ก็คือสามวันเนี่ยทุกคู่จะลงเล่นในเวลา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาและ สิบหกนาฬิกานะครับผมแจ้งเลยแล้วกันนะครับคู่แรกครับ สิบนาฬิกาในวันที่หกกันยายนนะครับสุพรีมเจอกับขอนแก่นนะครับเป็นทีม ประชาชนนะครับหรือว่าทีมชุดใหญ่ต่อกันด้วยบ่าย เที่ยงกับบ่ายสองเป็นทีมเยาวชนนะครับไล่เรียงกันมาขอนแก่นเจอนครนนท์นะครับแล้วก็ เยาวชนหญิงของอยุธยาเจอกับทางสุพรีมนะฮะขณะที่คู่ปิดท้ายของเกมวันศุกร์นะครับนครราชสีมาเจอกับนครนนท์ในส่วนของทีมประชาชนหญิงนะครับวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนครับสิบโมงครับ เป็นเยาวชนนะครับนครนนท์เจอกับสุพรีมแล้วก็เที่ยงเนี่ยอยุธยากับขอนแก่นนะครับขณะที่ทีมประชาชนหญิงครับบ่ายสองสุพรีมกับนครนนท์แล้วก็ สี่โมงเย็นเป็นขอนแก่นกับนครราชสีมานะครับวันสุดท้ายนะครับวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนครับ สองคู่แรกเป็นเยาวชนหญิงนะครับสิบโมงเป็นสุพรีมกับขอนแก่นแล้วก็ เที่ยงเป็นอยุธยากับนครนนท์นะฮะขณะที่บ่ายสองทีมประชาชนหญิงนครนนท์เจอกับขอนแก่นแล้วก็คู่ปิดท้ายประจำการแข่งขันครับนครราชสีมาพบกับทางด้านของสุพรีมนะครับก็การระบบการแข่งขันเนี่ย แข่งแบบพบกันหมดนะครับใครที่มีจำนวนเกมชนะเยอะที่สุดก็ได้แชมป์ไปไม่มีการเล่นรอบตัดเชือกหรือรอบชิงชนะเลิศนะครับเล่นแบบระบบมินิลีกพบกันหมดหากมีจำนวนแมตช์ชนะเท่ากันเนี่ยก็มาดูแต้มแล้วก็ดูเซตไล่เรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะครับขณะที่ทีมผู้บรรยายครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับปีนี้ทางรายการนี้จัดผู้บรรยายมาให้คุณผู้ชมได้สนุกสนานกันสามวันเต็มเนี่ยหกท่านเลยนะครับก็นำทีมมาโดยเนี่ยแหละครับผมเลยแล้วกันนะครับนิกธีทวัฒน์การวารีทิพย์ครับ ก็จะมาบรรยายให้คุณผู้ชมได้สนุกกันแน่นอนใครที่ยังติดใจการบรรยายของผมจากโอลิมปิกเดี๋ยวเจอกันรายการนี้นะครับมีพี่ธนดิตประสบเนตรนะครับมาร่วมบรรยายด้วยนะครับแต่น่าเสียดายที่รายการนี้ผมกับพี่ดิษไม่ได้บรรยายคู่กันเลยนะครับเนื่องจากว่าว่างไม่ตรงกันจริงๆนะครับขณะที่สุภาพสตรีสองท่านนะครับก็จะเป็นในส่วนของน้องส้มนะครับศศิธรพิมพานะครับที่ไปบรรยายซีวีลีกมาให้กับทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพร้อมกับพี่เอ๋บุษบันจันทรรังสีนะครับพี่เอ๋ก็จะมาบรรยายในสองคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับ นอกจากนี้ครับเสริมมาอีกสองท่านครับพี่ต่อธีรยุทธ์ณลำปางนะครับก็เป็นผู้บรรยายมากประสบการณ์จากสยามกีฬานะครับก็จะมาร่วมบรรยายด้วยในเกมวันเสาร์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับขอแนะนำน้องใหม่ในวงการครับแต่ว่าอายุเยอะที่สุดในนี้ครับพี่เอ็มครับนฤทธิ์ศรีทองครับหรือว่าคุณชายเทนมินเนียนนะครับอันนี้ก็บรรยายฟุตบอลกับผมมายาวนานสามปีนะครับในระดับไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งไทยลีกสามนะครับก็ ชักชวนพี่เอ็มครับมาร่วมบรรยายกันเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยไม่มีใครว่างเลยนะครับ ทีมผู้บรรยายนะครับวันศุกร์เนี่ยผมกับพี่เอ็มเนี่ยเหมาสี่คู่เลยนะครับอยู่กันยาวๆตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็จะมีพี่ต่อกับน้องส้มสองคู่นะครับแล้วก็พี่ดิดกับน้องส้มสองคู่นะครับขณะที่วันอาทิตย์เนี่ย
ขณะที่วันอาทิตย์นะครับก็จะมี
ผมกับพี่เอ็มคู่หนึ่งนะครับพี่ดิดกับพี่เอ็มคู่หนึ่งนะครับพี่ดิดกับพี่เอคู่หนึ่งแล้วก็ผมกับพี่เอเป็นคู่ปิดท้ายนะครับผมก็ตามนี้สำหรับ รายละเอียด ไปติดตามกันได้นะครับรับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกนัดเลยนะครับที่แฟนเพจอยุธยา Tourism and Sport ไปกดติดตามแล้วก็ติดตามชมกันได้ในรายการนี้ตลอดการแข่งขันทุกวันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเริ่มการแข่งขันวันแรกก็ในวันนี้แหละนะครับในวันที่หกกันยายนนะครับติดตามชมกันเยอะนะครับใครอยู่ใกล้ไปดูได้ที่สนามนะวันศุกร์อาจจะคนน้อยไม่เป็นไรเลิกงานยังมาดูกันได้คู่เย็นยังมีคู่ดีๆให้ดูนะครับเสาร์อาทิตย์ขอให้เต็มสนามแล้วกันปีหน้าเขาจะได้จัดแข่งอีกให้ดูฟรีให้ชมถ่ายทอดสดฟรีแบบนี้พลาดไม่ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ